Hello 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิว ไก่หรือปลา ไก่หรือปลา เอาปลาดีกว่าน้องๆ ว้าว วันนี้เราจะรีวิวปลานะจ๊ะ ปลามีสองสี มาทายซิได้สีอะไร เอ๊ะหางเป็นสีเขียว อ้าว ตัวเป็นสีส้ม วันนี้เราได้ตัวสีเหลืองส้มนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหา ซื้อปลาตัวสีเขียวกันละกันนะ เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้านะจ๊ะ ว้าว เสียงดนตรีมาก่อนเลย โอ้โห ถ้าตอนกลางคืนมืดๆ น่าจะมีแสงสวยมากๆเลย มา เอากบมาเดินด้วยดีกว่า ว้าว Frog กบ Frog กบ fish ปลา เอาตัวอะไรอีกดีนะ ไดโนเสาร์ดีไหมนะ เอากินพืชหรือกินเนื้อ ตัวดุร้ายไหม ไม่เอาดีกว่า เอาไดโนเสาร์กินพืช โอ้โห สีชมพูหวานแหววไปเลย มา ตัวอะไรต่อไปดี ป้านป้านพี่ช้างไง elephant ช้าง ปลาอีกสักตัวละกัน fish ปลา ไปเดินข้างในเลย โอ้โห พี่กบไปขวางทาง พระเอกของเราจะขาดไม่ได้เลย นี่วัวและควายมาเลย พี่ควาย มออ้าวเอาพี่วัวไปด้วย เดี๋ยวไปพร้อมกันเลย มอ มอ ไป let's go let's go อ้าว เข้าป่าอย่างเดียวเลย มา พี่ม้าลายด้วยดีกว่า โอ้ย พี่ไดโนเสาร์เดินช้า โอเค bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye มอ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 